วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้เดี๋ยวพาไปดูฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกทั้ง 5 คู่เน้นๆกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเช็คผลหน้า YouTube เมื่อวานกันสักหน่อย คู่แรกจอร์เจียราคาเสมออันนี้เจ้านะครับ แต่ว่าได้กินสกอร์ต่ำ2ลูกควบ 2 ลูกครึ่งนะฮะ คู่ที่ 2 ต่อตุรกีครึ่งควบลูกจบ 0-0 อันนี้โดนนะครับ คู่ที่ 3 รองบอสเนียราคา 2 ลูกครึ่งโดนเยอรมันกดไป 0-7 ฮะเละเลยอันนี้โดนเหมือนกัน คู่ที่ 4 ต่อเนเธอร์แลนด์นะครับราคาลูกครึ่งควบ2นะฮะกดไป 4-0 อันนี้กินเต็มครับและคู่ที่ 5 ครับอยู่ต่อสวีเดนราคาครึ่งควบลูกพ่วงด้วยสกอร์สูง 2 ลูกครึ่งนะครับจบสวีเดนชนะ 2-1 กินทั้ง 2 บินเลย สรุป 7 บินเมื่อวานหน้า YouTube นี่เข้า 4 เจ้า 1 เจ๊ง 2 นะครับ โดยรวมถือว่าพอใช้ได้ฮะ ส่วนสำหรับไลน์แอดเมื่อวานนี้ผมให้อยู่สวีเดน 1 ลูกนะครับ กะว่าจะกินน้ำเต็มเจ้าไปละกัน เมื่อวานบวกกันไหมครับ บรรดาเซียนๆคอมเมนต์กันได้นะฮะ และสำหรับในคลิปนี้ยังคงมีกิจกรรมทายผลสกอร์ให้บรรดาเซียนๆได้ร่วมสนุกกันเหมือนเดิมนะครับ 3 คู่ในวันนี้ได้แก่คู่แรกครับอิตาลีกับฝรั่งเศส คู่ที่ 2 ครับอิสราเอลกับเบลเยียม และคู่ที่ 3 อังกฤษกับไอร์แลนด์นะครับผมกติกาเดิมครับเพียงแค่ทายผลสกอร์ให้ถูกต้องนะครับผมและถ้าเป็นไปได้ติดแฮชแท็กบูมบอลเต็งให้ผมสักนิดนึงนะ คือถ้าเกิดติดแล้วข้อความไม่หายก็ติดให้หน่อยนะครับ แต่ถ้าติดแล้วหายก็ไม่เป็นไรครับ พิมพ์แต่ผลสกอร์อย่างเดียวก็ได้ ถ้าทายถูกครบทั้ง 3 คู่ก็รับไปเลย 3,000 บาทนะครับสำหรับขาจร และใครที่เป็น VIP จัดไป 10,000 บาทครับ ส่วนคู่ปลอบใจวันนี้ไปบิ๊กแมตช์เลยครับ อิตาลีกับฝรั่งเศสนะครับ ราคา 100 บาทสำหรับขาจรและ 300 บาทสำหรับ VIP ซึ่งหากใครยังไม่ได้เป็น VIP กับผมก็ทักมาได้เลยที่ LINE @บอม88นะครับผมลุ้นเงินหมื่นทุกวันแถมได้ทีเด็ดเน้นๆวันละตัวด้วย คุ้มสุดๆไปเลยฮะ และก่อนไปฟังวิเคราะห์วิจารณ์กันครับผมฝากคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้ผมสักหน่อยนะ ใครเพิ่งเข้ามาแรกกดติดตามกด subscribe กันไว้ได้เลยครับเปิดที่ลีกเอกันก่อนเลยครับตี 2:45 นาทีอิสราเอลเปิดบ้านเจอกับทีมชาติเบลเยียมครับทางฝั่งเจ้าถิ่นตอนนี้เป็นโบยของกลุ่ม 2 นะครับผม 5 นัดมีคะแนนเดียวฮะเสมอ 1 แพ้ 4 นะครับผมยิง 4 เสีย 13 ครับประตูได้เสียติดลบ 9 ดูแล้วไม่น่ารอดครับขณะที่เบลเยียมอยู่อันดับที่ 3 นะครับ 5 นัดมี 4 คะแนน ยิง 6 เสีย 8 ประตูได้เสียติดลบ 2 ลูก ซึ่งแมตช์นี้ดูแล้วเอาตรงๆไม่มีความหมายแล้วนะครับผมอันดับไม่เปลี่ยนแน่ๆฮะไม่ว่าผลสกอร์จะออกมารูปแบบไหนก็ตาม เว้นแต่อิสราเอลจะไล่ถล่มเบลเยียมแบบยับๆเท่านั้นเอง ซึ่งอิสราเอลนี้เพิ่งจะมาเริ่มดีแมตช์ล่าสุดนี่เองนะครับที่บุกไปเสมอฝรั่งเศสได้ 0-0 หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้รวดมาตลอดฮะทุกเกมเลย ขณะที่เบลเยียมเนี่ยเปิดหัวได้ดีนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่า4นัดที่เหลือพวกเขาเนี่ยไม่ชนะใครเลยครับแถมแพ้ไปถึง3เกมอีกต่างหากน่าเสียดายเหมือนกัน แต่ถ้าพูดถึง head to head ครับต้องบอกว่าเบลเยียมเนี่ยกินขาดนะครับตั้งแต่เจอกันมาในประวัติศาสตร์ด้านฟุตบอลครับไม่มีเสมอครับเบลเยียมชนะทุกเกมแถมสภาพทีมวันนี้เบลเยียมค่อนข้างสมบูรณ์นะครับหลักๆเนี่ยขาดทางด้านของชาวเดคาตาลีแยเป็นแค่เท่านั้นเองที่มองว่าเป็นตัวหลักนะฮะนอกนั้นเนี่ยสมบูรณ์พร้อมลงสนามมาได้ทั้งหมดเลย โดยคาดว่ากุนซือโดมินิโกเทเดสโกครับจะใช้ระบบ 5-3-2 นะครับในวันนี้ฮะผู้รักษาประตูเป็นโคนสแคสติลเซนฮาฟครับ3ตัวเป็นวอลฟาสเซโนเดบัสแล้วก็อาร์เธอร์เทียเต้ครับแบ็คขวาเป็นทิโมธีคาสตานแบ็คซ้ายเป็นแม็กซิมเดคูเปอร์กลาง3ตัวเป็นอาเน่เองเกิลอามาดูโอนาน่าเลนโดทรอสซาส่วนคู่หน้าเป็นโรเมลูลูกากูกับลุยส์โอเพนดาก็ถือว่าแอบเป็นชุดผสมแบบเล็กๆนะครับส่วนฝั่งอิสราเอลเจ้าถิ่นนะครับวันนี้สภาพทีมแทบจะ 100% ครับขาดเป็นแค่ผู้รักษาประตูออมริเกลเซอร์นะฮะเป็นแค่เท่านั้นนะฮะแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะว่าผู้รักษาประตูอีก1ตัวเนี่ยก็เล่นดีมากๆอย่างแดเนียลเปเรสครับแมตช์ที่แล้วนี่โอ้โห เทพมากๆเลย วันนี้กุนซือรันเบนซีมอนนะครับใช้ระบบ 5-4-1 ฮะผู้รักษาประตูแดเนียลเปเรสครับ3เซนฮาเป็นชอนโกเบิร์ตรัสชโลโมแล้วก็ไอดานนัชเมียสแบ็กซ้ายเป็นเลียวอาบาดาแบ็กขวาเป็นเซอร์กิฟเยเฮสเกลแผงกลาง4ตัวประกอบไปด้วยออสการ์กลุกโมฮัมเหม็ดอับบูฟานีมามูดยาเบอร์แล้วก็ไมเนอร์โซโลมอนนะครับส่วนหน้าเป้าใช้เป็นดอทูเกอร์มันซึ่งชุดนี้ก็ถือว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดของอิสราเอลในยุคนี้แล้วนะครับคู่นี้ก็ถือว่าค่อนข้างห่างชั้นกันประมาณนึงเลยทีเดียวนะครับเกรดฟุตบอลระดับเบลเยียมนี่ A บวกนะฮะขณะที่อิสราเอลนี่ออกไปทาง B ลบอีกทั้งก็อย่างที่ทราบกันนะครับอิสราเอลเนี่ยเล่นในบ้านแค่เฉพาะในนามนะครับผมแต่สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยทำให้พวกเขาไม่สามารถใช้สนามรังเหย้าได้นะฮะวันนี้ก็เลยต้องเล่นสนามเป็นกลางนะครับที่บูดาเปสต์ประเทศฮังการีซึ่งนั่นมันก็ทำให้พวกเขาเนี่ยลดความได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านลงไปเลยในทันทีสิ่งเดียวเลยที่ทำให้นักลงทุนที่เลือกลงทุนทางฝั่งอิสราเอลมีเสียวในค่ำคืนนี้นะครับคือต้องลุ้นว่าเบลเยียมจะจริงจังมากน้อยแค่ไหนเนื่องจากวันนี้เนี่ยบอกตรงๆครับผลการแข่งขันเนี่ยไม่น่าจะเปลี่ยนอันดับได้แล้วแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับผมมองว่าเบลเยียมในชุดผสมก็ยังคงดีกว่าอิสราเอลอยู่ดีและถ้าเกิดสมมติว่าถึงเวลาจริงจัดชุดใหญ่ขึ้นมาเนี่ยโอ้บอกเลยว่าไส้แตกแน่ๆอิสราเอลยังคงเป็นทีมที่ดีมากๆครับในลีก B แต่ขึ้นมาลีก A ปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็นว่าทีมตัดดาดเลยด้วยเกรดฟุตบอลยังสู้กันยากนะครับเชื่อว่าวันนี้เบลเยียมเนี่ยน่าจะเก็บชัยชนะไปได้ในท้ายที่สุดอยู่ที่ว่าจะกี่ลูกเท่านั้นเองคู่นี้เปิดมาอัตราต่อรองลูกควบลูกครึ่งนะครับโดยส่วนตัวมองว่าอิสราเอลคงเปิดเกมรุกเข้าใส่เบลเยียมซึ่งตรงนี้เนี่ยเข้าทางเลยครับซึ่งกองหน้าของทางฝั่งเบลเยียมอย่างโรเมลูลูกากูนี่ตอนนี้ฟอร์มดีมากๆกับสโมสรอีกทั้งลุยส์โอเพนด้าเองเนี่ยก็เป็นตัวที่จบสกอร์ได้เฉียบคมเชื่อว่าถ้าไม่แย่จนเกินไปวันนี้เบลเยียมน่าจะชนะได้และผมมองว่าน่าจะชนะขาดด้วยนะครับเปิดมาอัตราต่อรองลูกควบลูกครึ่งคู่นี้ขอเลือกวัดใจทางฝั่งเบลเยียมดีกว่านะฮะไม่เสียครึ่งก็กินเต็มแต่ดูแล้วโอกาสกินเต็มค่อนข้างสูงนะครับสกอร์ที่คาดเป็นเบลเยียมบุกชนะ 2-0 นะครับคู่นี้อยู่ต่อทางฝั่งปีศาจแดงแห่งยุโรปได้เลยฮะส่วนอีกคู่ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเตะพร้อมกันครับอิตาลีวันนี้เปิดรังเหย้าครับต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติฝรั่งเศสนะฮะเตะที่ซันซิโร่เลยครับและสถานการณ์ของเจ้าถิ่นตอนนี้ดูดีกว่าทางฝั่งทีมเยือนนะครับอิตาลี5นัดมี13คะแนนยิง12เสีย5ประตูได้เสียบวก7นำเป็นจ่าฝูงเลยครับขณะที่ฝรั่งเศสครับเป็นรองจ่าฝูงครับมี10คะแนนจากการลงสนาม5เกมยิง9เสีย5ประตูได้เสียบวก4นั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าเกิดอันดับจะเปลี่ยนแปลงสลับกันครับคือฝรั่งเศสต้องบุกชนะอิตาลีได้ 3-0 ขึ้นไปนะฮะซึ่งก็อย่างที่พวกเราทราบกันแหละมันเกิดขึ้นได้ยากนะครับดูแล้วคู่นี้เนี่ยอันดับก็ไม่น่าจะเปลี่ยนเหมือนกันแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับทั้ง2ทีมก็กอดคอกันเข้ารอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอยู่ที่ว่าใครจะเป็นที่1ที่2เท่านั้นเองซึ่งณขณะนี้ดูแล้วอิตาลีน่าจะได้แชมป์กลุ่มประมาณ 99.99% แล้วครับซึ่ง head to head ของคู่นี้โดยรวมเนี่ยถือว่าสูสีนะครับยุคหลังๆฝรั่งเศสอาจจะดูดีกว่าอิตาลีเล็กน้อยแต่เกมล่าสุดในรายการนี้เมื่อช่วงต้นเดือนกันยายนเป็นอิตาลีที่ทำได้ดีกว่าบุกชนะฝรั่งเศสได้ถึงปาร์คตะแปรงเลยครับ3-1 แถมสภาพความพร้อมในวันนี้ถือว่าดีกว่าฝรั่งเศสพอสมควรเลยนะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นอิตาลีเนี่ย หลักๆจะไม่มีทางด้านของคาลาฟิโอรีกองหลังจากอาร์เซนอลเป็นแค่รายเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าถามว่ากระทบกับทีมไหมตอบเลยว่าไม่ครับโอ้กองหลังดีๆเพียบฮะวันนี้ลูเซโน สปาเลติจะใช้ระบบ 3-5-1-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นจารุจิ ดอนนารูมาเซนฮาเป็นอเลสซานโดร บาสโตนีอเลสซานโดร บูกิอโนและเจโอโน ดีลอเรนโซแผงกลาง 5 ตัวนะครับถ้าเป็นวิงแบ็กฝั่งขวาเป็นอันเดร คัมเบียโซวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นเฟเดริโก ดีมาโก3ตัวกลางครับเป็นซานโดร โตนาลีนิโคโล โรเวล่าและดาวิเด ฟาเตรซีหน้าตักเป็นนิโคโล บาเรล่าครับและหน้าเป้าเป็นมาเตโอ เรเตกีขณะที่ฝั่งฝรั่งเศสนะครับผมวันนี้ตัวเจ็บเพียบเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวรุกอย่างอุสมันเดมเบเล่นะฮะรวมถึงเอโดโด คามาวิงกาจากเรอัลมาดริดก็ติดโทษแบนด้วยครับส่วนแผงรับก็จะไม่มีโลอิกบาเด้ที่บาดเจ็บนะครับและแผงเกมแดนกลางครับวันนี้ขาดตัวหลักอย่างออเรนชูอาร์เมนี่ไปด้วยมีปัญหาการบาดเจ็บบอกเลยว่ากระเทือนเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะสำหรับทางฝั่งทีมเยือนดีดีเอเดชองครับวันนี้คาดว่าจะใช้ระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูไมเมยองครับเซนทาเป็นอิบราฮิมาโกนาเต้กับดาโยอูปาเมกาโนแบ็คขวาจูเลสกุนเด้แบ็คซ้ายเตโอเฮอร์นันเดสการรับเอ็นโกโลกองเต้กับอาเดรนราบิออตเกมรุกครับเป็นมิเชลโอลิเซ่วาเรนแชร์อาเมรีและแบรดลีย์บาโคล่าหน้าเป้าใช้เป็นรันดอลโคโลมูอานีซึ่งถ้าถามว่าสภาพทีมแบบนี้น่าเกลียดไหมสำหรับทางฝั่งของฝรั่งเศสก็ถือว่าไม่น่าเกลียดครับแต่การเจอกับอิตาลีเนี่ยโอ้โหทีมมันเกรดใกล้เคียงกันนะถ้าขาดไปเยอะขนาดนี้เนี่ยผมว่ามีผลครับแต่ถึงกระนั้นเองด้วยความที่ทั้ง2ทีมมันเข้ารอบไปแล้วเนี่ยผมก็เลยคาดการเกมนะครับว่าน่าจะออกมาในรูปแบบของถ้อยทีถ้อยอาศัยครับเพียงแต่ว่าอิตาลีอาจจะจริงจังมากกว่าสักเล็กน้อยนะฮะเนื่องจากว่าได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลเท่านั้นเองประกอบกับสภาพทีมที่มีความพร้อมมากกว่านะครับได้ซันโดร โตนาลีกลับมาจากพ้นโทษแบนแล้วด้วยโอ้โหต้องบอกว่ากองกลางนี่แข็งแกร่งขึ้นเป็นกองเลยฮะไอตัวนี้นี่มันเล่นดีทั้งกับทีมชาติแล้วก็สโมสรเลยนะครับบอลซูซีแบบนี้ผมขออิงเจ้าบ้านไว้ก่อนเลยครับบอกตรงๆครับอิตาลีเองเนี่ยเล่นในบ้านวันนี้อัตราต่อรองเปิดมาเสมอด้วยผมเลยมองว่าไม่มีเหตุผลอะไรนะที่จะไม่เลือกลงทุนทางฝั่งของเจ้าถิ่นนะฮะโดยสกอร์ที่คาดสำหรับคู่นี้นะครับผมมองว่าจบ1-1นะเสมอกันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยตามคาดนะครับแต่ถ้าจะมีทีมใดทีมหนึ่งชนะดูแลอิตาลียังมีมุมชนะมากกว่าอยู่คู่นี้ขออยู่ทางฝั่งอิตาลีราคาเสมอนะครับคราวนี้เราขยับไปดูลีกบีกันบ้างครับคู่เตะเร็วเวลาเที่ยงคืนออสเตรียเปิดบ้านเจอกับสโลวาเนียซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้ครับออสเตรียพวกเขาเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะครับ5นัดมี10คะแนนยิง13เสีย4ประตูได้เสียบวกอยู่9ลูกขณะที่สโลวาเนียอยู่ที่3นะครับ5นัดมี7คะแนนยิง6เสีย8ประตูได้เสียติดลบ2ลูกซึ่งถ้าดูจากอันดับณตอนนี้ครับบอกเลยว่าออสเตรียเข้ารอบไปแล้ว 99.99% นะครับเว้นแต่วันนี้พวกเขาจะแพ้สโลเวเนียแบบขาดลอยฮะและต้องขาดลอยชนิดที่เรียกได้ว่าแพ้0-6 คาบ้านซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับหรืออยากได้โจทย์ที่ง่ายกว่านั้นหน่อยนะสำหรับสโลเวเนียครับคือพวกเขาต้องบุกชนะออสเตรีย 4-0 ครับและลุ้นให้นอร์เวย์เนี่ยแพ้คาซัคสถานเท่านั้นฮะซึ่งฟังมาแต่ละโจทย์แล้วเนี่ยก็ถ้าใครดูบอลเป็นคงรู้ว่ามันเป็นไป ได้ยากมากๆครับจริงๆเรียกได้ว่าเป็นไปไม่ได้เลยก็น่าจะตรงกว่าเพราะฝั่งออสเตรียเองวันนี้ก็ต้องเต็มที่เต็ม max เหมือนกันนะครับเนื่องจากพวกเขาเนี่ยจบจ่าฝูงได้ขึ้นสู่ลีก A อัตโนมัตินะครับถ้าจบรองจ่าฝูงนี่ต้องไปเพลย์ออฟกับตัวแทนจากลีก A อีกทีนะฮะบอกเลยว่าโจทย์มันต่างกันเยอะนะครับขอแค่3คะแนนสำหรับทางฝั่งออสเตรียพวกเขาการันตีจบเป็นแชมป์กลุ่มทันทีไม่ต้องลุ้นอะไรทั้งสิ้นแล้วแบบนี้สโลเวเนียมันจะบุกไปถล่มได้ยังไงฮะโอเคแจ้งเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วคราวนี้มาดูในเรื่องของตัวผู้เล่นกันบ้างครับทั้ง2ทีมเนี่ยค่อนข้างจะฟิตปึงปังเต็มถังเลยไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวแบนนะครับทางฝั่งทีมเยือนสโลเวเนียของทางด้านมาจัสเกกครับจะใช้ระบบ 4-4-2 ผู้รักษาประตูแยนโอบลักครับเซนะฮะเป็นวันยาดากูซิชจับคู่กับยากาบิยอแบ็คขวาดาวิดเบรกาโลแบ็คซ้ายอีริกจันซ่ากลาง4ตัวเป็นเปตาสโตยานอฟสกี้อดัมกาเนสดาเซรินทีมี่แม็กซ์อลิสนิกแล้วก็แยนมาลากาส่วนคู่หน้าครับวันนี้เป็นอันดรัสสปอร่านะฮะจับคู่กับตัวหลักอย่างเบนจามินเซสโกขณะที่ทางฝั่งออสเตรียของบรมกุนซืออย่างราฟรังนิกครับ 4-2-3-1 นะฮะผู้รักษาประตูเป็นแพทริกเพนส์ครับสตาร์เป็นฟิลิปลินฮาร์ดกับเควินดันโซแบ็กซ้ายฟิลิปเอ็นเวเน่แบ็กขวาเป็นสเตฟานพอชกลางรับเป็นคอนราดไลเมอร์กับนิโคลัสไซวาดกลางรุกเป็นมาเซลซาบิเซอร์คริสโตฟบังกัตเนอร์และโรมาโนชมิดหน้าเป้าเป็นมาโกอันนาโตวิชซึ่งก็อย่างที่แจ้งไปแล้วในช่วงต้นคลิปนะครับว่าเงื่อนไขมันยากซะเหลือเกินครับเนื่องจากวันนี้ออสเตรียยังต้องเอาจริงเอาจังอยู่อย่างน้อยเนี่ยพวกเขาก็อยากได้3คะแนนเพื่อการการันตีเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีก A แบบอัตโนมัตินะครับซึ่งวันนี้ขอ3คะแนนเนี่ยมันการันตีทันทีเลยไงเพราะอีกคู่หนึ่งอ่ะดูแล้วยังไงนอร์เวย์ก็ชนะคาซักอยู่แล้วนะครับมันไม่พลาดหรอกดังนั้นตัดโจทย์ที่สโลเวเนียจะบุกชนะออสเตรียไปได้เลยครับผมว่าเป็นไปไม่ได้ฮะแล้วยิ่งดูฟอร์มของออสเตรียครับในช่วง3นัดหลังสุดที่ชนะรวบมาตลอดโอ้โหต้องบอกว่าโคตรโหดเลยฮะโดยเฉพาะในเกมรุก3นัดหลังสุดเนี่ยถล่มประตูไปแล้วถึง11ลูกนะครับและเสียประตูแค่ลูกเดียวเท่านั้นสโลเวเนียเองเนี่ยฟอร์มยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับและดูแล้วเกมรุกเนี่ยมีแค่ทางด้านของเบนจามินเซสโกที่แบกอยู่ตัวเดียวครับเพื่อนๆเนี่ยเซนบอลไม่ทันกันเลยและยิ่งต้องเล่นเกมเยือนอีกนี่ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ครับออสเตรียนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าค่อนข้างจะแข็งในบ้านนะฮะเพราะฉะนั้นค่อนข้างมั่นใจครับว่า3คะแนนอยู่ที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นแน่นอนอยู่ที่ว่าจะยิงด้วยผลสกอร์ต่างกี่ลูกเท่านั้นเองราคามีเลือกหลากหลายครับตั้งแต่1ลูกไปจนถึงลูกครึ่งนะครับผมแต่ผมมองว่า1ลูกน่าจะเป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดแล้วนะครับอาจจะยอมเสียน้ำเยอะหน่อยแต่ปลอดภัยกว่าเยอะนะฮะคู่นี้ผมขอเลือกให้ลงทุนทางฝั่งเจ้าถิ่นออสเตรียนะครับสกอร์ที่คาดยังแอบเชื่อลึกๆอยู่ว่ายิงได้ถึง2ลูกนะน่าจะจบที่2-0นะครับแต่ safe ไปก่อนก็ขอเล่นที่ราคา1ลูกยอมเสียน้ำละกันนะฮะคู่นี้อยู่ต่อเจ้าถิ่นไปแล้วครับส่วนอีกหนึ่งคู่ในกลุ่มเดียวกันครับเป็นนอร์เวย์วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาซัคสถานนะครับ สถานการณ์ของนอร์เวย์ตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงนะครับ 5 นัดมี 10 คะแนนเท่ากับออสเตรียเลยครับ แต่เป็นรองประตูได้เสียที่ยิง 10 เสีย 7 ประตูได้เสียบวก 3 ครับ ขณะที่ทางฝั่งคาซัคสถานครับ 5 นัดมีคะแนนเดียวเท่านั้นครับ ยิงประตูใครไม่ได้เลยแถมเสียไปถึง 10 ลูกนะฮะ โอ้โห น่าสงสารจริงๆ ซึ่งก็แน่นอนนะครับ 4 เกมหลังสุดพวกเขาแพ้รวดนะครับ ยกเว้นเกมแรกที่เปิดบ้านเสมอกับนอร์เวย์มาได้0-0 เท่านั้น ขณะที่นอร์เวย์ครับ นอกเหนือจากที่เสมอคาซัคในเกมแรก พวกเขาชนะทุกเกมนะฮะ เว้นว่างไว้คือแพ้ออสเตรียในเกมเยือน 1-5 อีก 1 เกมเท่านั้น ซึ่งเสียดายนะ ถ้าเกมนี้ไม่แพ้ขาดนี่มีลุ้นได้เป็นจ่าฝูงแบบเคลียร์เลยครับ แต่ก็ใช่ว่านอร์เวย์จะหมดลุ้นเป็นแชมป์กลุ่มซะทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดวันนี้พวกเขาเก็บชัยชนะได้นะฮะ และควรจะยิงให้เยอะๆเอาไปด้วยนะครับผม ถ้าเกิดผลอีกคู่หนึ่งเป็นใจนะ พวกเขาก็จะเป็นแชมป์กลุ่มได้เช่นกันฮะ ยิ่งถ้าเกิดออสเตรียดันไปพลาดท่าเสมอกับสโลเวเนียนี่จบเลยนะ นอร์เวย์เป็นแชมป์กลุ่มทันที กลุ่มนี้ก็ต้องบอกว่าลุ้นกันสนุกเลยนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันได้นะกันคืนนี้ แถมสภาพความพร้อมวันนี้ทางฝั่งนอร์เวย์นี่ไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวแบนด้วยนะครับ กุนซือโซบาเกนครับวันนี้ใช้ระบบ 4-4-2 ผู้รักษาประตูเป็นเอกิลเซลวิกครับเซนเตอร์ฮาฟเป็นท็อปยอนเฮกเกมจับคู่กับเลโอออสติกาดเซนเตอร์ฮาฟจากแรนนะครับแบ็กซ้ายเป็นยูเลียนไรเยอร์ซันนี่ก็มาจากดอร์ทมุนด์ฮะแบ็กขวาเป็นมาคอสพีเดเซนกลาง4ตัวครับเป็นอันโตโอนูซาซันเดอร์เบิร์กลาสเบิร์กยอนสันและมอร์เตนทอสบี้คู่หน้าแน่นอนครับนำมาโดยเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ครับจับคู่กับยอร์เกนสแตนลาเซนนะครับตัวนี้ก็เล่นอยู่กับวูแฮมตันวันเดอร์เรอร์ถือว่าชุดนี้ของนอร์เวย์เนี่ยไม่ขี้เหร่เลยนะฮะดูดีใช้ได้เลยขณะที่ทีมเยือนคาซัคสถานครับวันนี้จะขาดตัวหลักแน่ๆแล้วก็คือทางด้านของอเล็กซานดามารอชกินนะครับกองหลังตัวหลักจากสโมสรแอสตาน่านอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรครับกุนซือสตานิสลาฟเชอร์เชซอฟวันนี้ใช้ระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูจะเป็นสตาร์ทโพกาติลอฟเซนเตอร์ฮาฟเป็นอาลีเบกคาซิมจับคู่กับอดิเบกชูมาคานอฟแบ็กขวาเป็นซูตาเบกอัสตานอฟแบ็กซ้ายเป็นยานโวโรกอฟสกี้กลางรับเป็นอัสลานดาราบาเยฟจับคู่กับอัชคัตทากีเวอร์เกน3เกมรุกครับเป็นกาลิมซานเคนเซเบกบอยซานอิสลามคามและมักซิมโซโมโรดอฟส่วนหน้าเป้าเป็นรามาซานคาริมอฟซึ่งในชุดนี้ตัวที่เกรดดีสุดครับมีแค่โซโมโรดอฟนะครับเพียงแค่ตัวเดียวที่เล่นอยู่กับสโมสรเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเกรดฟุตบอลต่างกันเยอะจริงๆครับคนละ tier เลยฮะคู่นี้และยิ่งนอร์เวย์เล่นในบ้านด้วยบอกเลยว่าโหดมากๆนะฮะสถิติในบ้านของนอร์เวย์ถือว่า perfect สุดๆครับในรอบนี้พวกเขาชนะทุกเกมนะฮะอีกทั้งภาพรวมครับ win rate นะครับในเกมเหย้าของพวกเขาก็ถือว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมอีกด้วยเกิน 80% ขึ้นไปนะครับในรอบ 20 แมตช์ที่ผ่านมาประกอบกับโจทย์ของพวกเขาครับที่วันนี้ต้องการชัยชนะเท่านั้นครับและควรจะต้องยิงประตูให้ได้เยอะๆด้วยนะฮะเพื่อที่จะลุ้นเป็นแชมป์กลุ่มพวกเขายังมีลุ้นอยู่นะครับการเจอกับคาซัคสถานเนี่ยยิงให้ได้ 3 4 5 ลูกเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ฮะเรื่องที่นอร์เวย์จะไม่ชนะตัดทิ้งไปได้เลยอยู่ที่ว่าจะชนะกี่ลูกเท่านั้นเองและดูประสิทธิภาพเกมรุกของนอร์เวย์ในชุดนี้บอกเลยว่าคาซักยังไงก็ไส้แตกแน่ๆดังนั้นคู่นี้ผมคงไม่ต้องวิจารณ์อะไรเยอะครับก็นอร์เวย์ดูดีกว่ามากมายมหาศาลจริงๆฮะ อัตราต่อรองเปิดมาแพงซะหน่อย 2 ลูกครึ่ง แต่ว่าอยู่รองไหวไหมครับ ไม่ไหวครับ ใครรองเชิญเลยฮะ แต่ผมขออยู่ต่อนอร์เวย์แล้วกัน คู่นี้สกอร์ที่คาดผมว่าจบ 4-0 นะ นอร์เวย์ชนะนะครับ อยู่ต่อทางฝั่งเจ้าถิ่นไวกิ้งไปได้เลยฮะ ราคา 2 ลูกครึ่งครับ และไปปิดท้ายกันที่สนามเวมบลีย์ครับ ทีมชาติอังกฤษเปิดบ้านเจอกับทีมชาติไอร์แลนด์นะครับในกลุ่มที่ 2 ย้ำว่าลีก B นะครับผม แต่อังกฤษครับตอนนี้เป็นจ่าฝูงครับ 5 นัดมี 12 คะแนน ยิง 11 เสีย 3 ประตูได้เสียบวก 8 ครับ แต่ผลงานแบบนี้ก็ยังไม่ได้การันตีว่าจะเลื่อนชั้นกลับไปสู่ลีก A แบบ 100% นะครับ เพราะว่ากรีซที่เป็นรองจ่าฝูงเนี่ยคะแนนเท่ากันเลยครับ เป็นรองแค่ลูกได้เสียเท่านั้นเอง ดังนั้นเพื่อความชัวร์ครับวันนี้อังกฤษต้องชนะเท่านั้นนะครับ และถ้าเป็นไปได้ควรจะชนะเยอะๆไว้ด้วยนะฮะการว่ากรีซเกิดถล่มฟินแลนด์ขึ้นมาจะได้ไม่มีอะไรผิดพลาดครับขณะที่ทีมชาติไอร์แลนด์นะครับผมตอนนี้เป็นอันดับ 3 ครับ 5 นัดมี 6 คะแนน ยิง 3 เสีย 7 ประตูได้เสียติดลบ 4 ซึ่งไม่มีผลอะไรแล้วนะครับ วันนี้ยังไงพวกเขาก็จบที่อันดับ 3 แน่นอน ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรทั้งในคู่นี้และอีกคู่หนึ่งนะครับซึ่งจะว่าไปก็แอบเสียดายทางไอร์แลนด์เหมือนกันนะ ฟอร์มเพิ่งจะมาเริ่มดีในช่วงหลังๆนะครับที่ชนะฟินแลนด์ได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนนะฮะในขณะที่ทีมชาติอังกฤษครับมีพลาดท่าเปิดบ้านแพ้กรีซไปเกมหนึ่งแหละ 1-2 นอกนั้นที่เหลือชนะหมดครับไม่งั้นแมตช์นี้เนี่ยไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วนะฮะคราวนี้มาดูในส่วนของ head to head ครับจริงๆแล้วเนี่ยไอร์แลนด์เนี่ยมีผลงานที่ดีนะกับการเจอกับทีมชาติอังกฤษถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่เคยชนะอังกฤษได้เลยก็ตามนะครับแต่เสมอค่อนข้างเยอะครับแต่ช่วงหลังๆนะฮะใน 2 เกมหลังสุดในการเจอกันของทั้งคู่ กลายเป็นว่าอังกฤษทำได้ดีกว่ามากเลยนะครับชนะได้ทั้ง 2 เกมเลย 3-0 กับ 2-0 นะครับโดยการเจอกันล่าสุดคือช่วงต้นเดือนกันยายนเป็นอังกฤษบุกไปชนะไอร์แลนด์ได้ถึงดับลินฮะ2-0 ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะครับทางฝั่งของสิงโตคำรามครับตัวเจ็บผมดูแล้วยังตกใจฮะเรียงมาแบบโอ้โหจัดเป็นอีกทีมได้เลยนะครับผมผมค่อยๆอ่านให้ฟังยาวนิดนึงนะแจ็คกีลิชเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนบุกโยซาก้าดีแคลนไรท์ฟิลโฟเดนโคพาเมอร์ลูอิสโควิลไอรอนดรัมสเดลคอบบี้ไมนูจอห์นสโตนที่กล่าวมาเจ็บหมดครับแถมยังต้องรอเช็คฟิตทางด้านของเอสรีกองซ่าอีกหนึ่งรายด้วยนี่ถ้าไม่ใช่ระดับทีมชาติอังกฤษฮะตัวเจ็บเยอะขนาดนี้บอกเลยว่ากระเทือนสุดๆนะครับแต่พอดีว่าอังกฤษนี่อุดมไปด้วยนักเตะที่มีคุณภาพเยอะนะว่าแล้วดูสักหน่อยครับลีคาสลีย์ครับวันนี้ใช้ระบบ 4-2-3-1 นะฮะผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดครับเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นมาร์คเกฮีกับคายวอลเกอร์ยืนคู่กันนะฮะแบ็กซ้ายเป็นลิโก้ลูอิสแบ็กขวาเป็นลูอิสฮอลกลางรับเป็นเคอร์ติสโจนกับคอนนอร์กาลาเกอร์กลางรุกครับเป็นแอนโทนีกอร์ดอนจูดบิลลิงแฮมและโนนี่มาดูเอเก้ส่วนหน้าเป้าใช้เป็นแฮร์รี่เคนนะครับก็ถือว่าเป็นชุดที่โอ้โหขนาดว่าตัวเจ็บเยอะยังดูเป็นเกรด A อยู่เลยนะฮะขณะที่ทางฝั่งของทีมชาติไอร์แลนด์ทีมเยือนครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานกองหน้าตัวหลักอย่างอดัมไอดาจากกลาสโกเซลติกที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับรวมถึงเพลย์เมเกอร์อย่างชิโดซี่ออกเบเน่นะฮะจากอิปสวิชทาวน์อีกหนึ่งรายด้วยที่เจ็บเช่นกันโดย 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับวันนี้กุนซือไฮเมียฮาวกริมสันจะใช้ระบบ 4-4-2 ผู้รักษาประตูเป็นเคเลเฮอร์นะฮะจากลิเวอร์พูลครับเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นนาธานคอลลินกับเลียมสเกลแบ็คขวาเป็นแมตต์โดเฮอร์ตี้แบ็คซ้ายเป็นคารัมโอดอดากลาง 4 ตัวครับเป็นเฟสตี้อาโบเซเล่จอชคันเลนเจสันไนท์และมิเชลจอห์นสตันส่วนคู่หน้าครับเป็นแซมมี่โซโมดิกจับคู่กับอีวานเฟอร์กูสันซึ่งนักเตะหลายรายก็เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมยิ่งอย่างทางด้านของอีวานเฟอร์กูสันนี่ตัวจริงไบรตันเลยนะฮะแต่ผลงานในยูฟ่าเนชั่นลีกก็ผมมองว่าทำได้น่าผิดหวังนะเพราะว่าพวกเขาควรจะต้องมีผลงานที่ดีกว่านี้นะครับอย่างน้อยเนี่ยสู้อังกฤษไม่ได้ก็ควรจะสู้กับทีมชาติกรีซได้นะฮะแต่กลายเป็นว่าแหมก็อย่างที่เห็นนะซึ่งแมตช์นี้มันไม่มีผลอะไรแล้วนะครับกับทางฝั่งของไอร์แลนด์ครับแต่มันมีผลกับทางฝั่งของอังกฤษมากนะฮะเพราะอย่างที่หลายๆท่านอาจจะทราบกันครับในลีก B เนี่ยถ้าเป็นแชมป์กลุ่มคือเลื่อนชั้นสู่ลีก A อัตโนมัติแต่ถ้าเป็นรองแชมป์กลุ่มเนี่ยต้องไปเพลย์ออฟนะฮะผมจากทีมของลีก A อีกทีหนึ่งโดยความเห็นของผมเนี่ยทีมชาติอังกฤษชุดนี้ถึงแม้ว่าตัวเจ็บจะมากมายมหาศาลจริงๆนะครับแต่ว่านะฮะตัวที่ลงได้แต่ละตัวก็ถือว่าโหดสุดๆครับและยิ่งมีแฮร์รี่เคนเนี่ยกับทางด้านของจูดเบลลิงแฮมลงสนามพร้อมกันผมว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการไล่ถล่มประตูทางฝั่งไอร์แลนด์และด้วยความที่เล่นในเวมบลีย์ครับอังกฤษเองเนี่ยคือเล่นต่อหน้าแฟนบอลเยอะๆแบบเนี้ยยังไงก็ต้องเต็ม max เต็มร้อยอยู่ละคงจะไม่มาเล่นแบบ play safe อะไรมากมายนะครับเปิดเกมรุกเข้าใส่แน่ๆไอร์แลนด์เองเล่นเกมเยือนไม่ดีอยู่แล้วเป็นทุนเดิมด้วยนะครับและเกมรับก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เสียประตูทุกเกมวันนี้เชื่อว่ายังไงซะอังกฤษน่าจะเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนอัตราต่อรองเปิดมาแอบแพงเล็กๆนะครับอังกฤษเนี่ยเปิดบ้านต่ออยู่ลูกครึ่งควบ2นะคือที่บอกว่าแพงนี่เพราะว่าสภาพทีมมันไม่ได้ 100% เท่านั้นเองนะฮะแต่ถึงกระนั้นเองอังกฤษก็คืออังกฤษครับและในสถานการณ์ที่บีบคั้นแบบบังคับแบบนี้ส่วนมากอังกฤษมักจะทำผลงานออกมาได้ดีอยู่เสมอนะครับชนะอย่างเดียวยังไม่ 100% ต้องชนะเยอะๆนะครับยิ่งชนะเยอะเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ที่จะจบเป็นแชมป์กลุ่มยิ่งสูงเท่านั้นครับวันนี้เชื่อว่าอังกฤษทำได้นะฮะอยู่ต่อทีมชาติอังกฤษไปได้เลยนะครับสกอร์ที่คาดผมมองว่าน่าจะชนะ3-0นะครับ อ่ะเรียบร้อยวันนี้ฝากไว้ 5 คู่ 5 บินเลยนะครับเน้นๆไปนะฮะคู่แรกครับในลีก A ครับต่อเบลเยียมราคาลูกควบลูกครึ่งตามด้วยอยู่อิตาลีทีมเจ้าบ้านราคาเสมอนะครับส่วนในลีก B นะครับผมให้อยู่ต่อออสเตรียราคา 1 ลูกอยู่ต่อนอร์เวย์ราคา 2 ลูกครึ่งและอยู่ต่อทีมชาติอังกฤษราคาลูกครึ่งควบ2นะครับวันนี้ 5 คู่นี้อยู่ต่อล้วนๆเลยนะยังไงเดี๋ยวมาดูกันละกันว่าจะหมู่หรือจ่านะครับย้ำอีกทีสำหรับกิจกรรมทายผลสกอร์ในคลิปนี้ 3 คู่นะครับอิตาลีฝรั่งเศสอิสราเอลเบลเยียมและอังกฤษกับไอร์แลนด์นะครับโดยคู่ปลอบใจครับเป็นอิตาลีกับฝรั่งเศสนะฮะคู่บิ๊กแมตช์ยังไงก็ร่วมสนุกคอมเมนต์กันได้ที่ ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับ ซึ่งในส่วนของ #บูมบอลเต็งถ้าติดแล้วข้อความไม่หายก็รบกวนด้วยนะ ถือว่าช่วยประชาสัมพันธ์ช่องผมหน่อย แต่ถ้าเกิดติดแล้วข้อความมันหายก็ไม่เป็นไร ไม่ต้อง #บูมบอลเต็งก็ได้ หรือถ้าใครอยากจะ make sure ครับผม คอมเมนต์2อันเลยก็ได้นะ อันนึงติด #อันนึงไม่ติด #ผมก็จะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ และโดยส่วนตัววันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจนะว่ายังไงก็บวกแน่ๆทั้ง 5 คู่นะครับผม แต่จะมีตัวหนึ่งที่ชอบมากๆ ถ้าใครอยากรู้ทักมาหาผมได้แล้วกัน Line @bomb88 นะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ฮะ วันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ